สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีน สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนและหลังสำหรับเดือน สิงหาคม สองพันสิบหก นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya หรือ Boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำเท่านั้นไม่ใช่ไพ่ลายนะครับไพ่ของเขาคนนั้นคิดอย่างไรสำหรับตัวคุณไพ่ใบแรกได้แปดไม้ไพ่ The Temperance แล้วก็เป็นไพ่เจ็ดถ้วยนะครับ ไพ่แปดเหรียญไพ่ใบสุดท้ายแถวบนได้เป็นไพ่ Judgment ที่เรามาดูกันต่อว่าแล้วจิตใต้สำนึกของเขาคนนั้นคิดยังไงกันต่อ ไพ่ The Moon แล้วก็เป็นไพ่ห้าไม้ เด็กถือเหรียญ ไพ่สองไม้ไพ่ใบสุดท้ายคือเป็นไพ่ The Lover อิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่สามดาบนะครับไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับเท่าที่ดูโดยภาพรวมเนาะความรักความสัมพันธ์เนี่ยไพ่ใบแรกของเขาคนนั้นได้เจ็ดถ้วย แปลว่าเขากำลังวิตกกังวลกำลังเซนซิทีฟอยู่กับอารมณ์ความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนไม่ถูกเติมเต็มหรือมีความรู้สึกที่อาจจะมีความเคลือบแคลงความระแวงความสงสัยกับในเรื่องของความสัมพันธ์ได้นะครับอันนี้มันเป็นไพ่ของความเป็นเนกาทีฟคิดมากวิตกกังวลอาจจะคิดเองไปเองเออเองก็ได้แต่ว่าคือเอาง่ายๆมันแปลว่าเขาอาจจะกำลังมีความรู้สึกที่ กำลังอดทนกับการรอคอยบางสิ่งบางอย่างนะครับเมื่อไพ่สองไม้เกิดขึ้นเนาะอาจจะรอคอยคุณอยู่ก็ได้รอคอยคนทางไกลรอคอยในเรื่องของการเคลียร์ความสัมพันธ์ใดๆกับในเรื่องของ relationship ครั้งนี้แต่ เขาไม่ได้รอคอยธรรมดาเขารอคอยด้วยความรู้สึกที่ คาดหวังหรืออาจจะเป็นความรู้สึกที่ไม่ได้คาดหวังแต่เป็นความรู้สึกที่มันเป็นอ่า positive negative นิดนึงเพราะว่ามันเป็นไพ่เจ็ดถ้วยฟุ้งซ่านอะไม่รู้ไงว่าตกลงแล้วคุณคิดยังไงกับเขากันแน่มันเลยทำให้เขามีความรู้สึกลังเลความรู้สึกที่อ่อนไหวง่ายความรู้สึกที่เหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์อะมันอาจจะดูวิตกกังวลจนเกินไปก็ได้ อย่างอย่างที่ว่านะคนที่รอก็มักจะมีปัญหาในเรื่องของความรู้สึกก็คิดมากวิตกกังวลไปมีไพ่ The Moon ด้วยเขามีความรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์มันดูไม่ชัดเจนความรักความสัมพันธ์มันดูเหมือนกับ super sensitive ถ้าสองใบนี้มาพร้อมกันเขามีความรู้สึกว่าเขา super sensitive นะครับมีไพ่ The Moon มาพร้อมกับไพ่ใบนี้เจ็ดถ้วยเจ็ดถ้วยกับ The Moon เนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ฟุ้งซ่านความรู้สึกที่มันเป็นแบบ จินตนาการความรู้สึกที่อาจจะไม่ใช่ความจริงแล้วหลอกตัวเอง หลอกตัวเองในทั้งทั้งด้านดีแล้วก็ด้านที่ไม่ดีนั่นแปลว่าเขาอาจจะเข้าข้างตัวเองก็ได้หรือเขาอาจจะ คิดว่า คุณไม่รักเขาคุณไม่ชอบเขาคุณมีคนอื่นใดๆนั่นคือสิ่งที่เขาอาจจะกำลังคิดอยู่ก็ได้เช่นกันทั้งที่ตามจริงแล้วอ่ะมันอาจจะเป็นจริงหรือไม่จริงก็ได้แต่ตัวคุณเป็นคนที่รู้ดีที่สุดเพราะเขากำลังคิดว่าคุณกำลังคิดแบบเออเขากำลังคิดกับคุณแบบนี้นะครับเพราะว่าปัญหาสิ่งที่เขากำลัง เหมือนมี mindset ที่ติดลบกับตัวเราเนี่ยมันเกิดห้าไม้เกิดขึ้นนะครับเกิดไพ่ใบนี้สามดาบเกิดขึ้น เขามีความรู้สึกนอยและผิดหวังกับในเรื่องของความสัมพันธ์จริงอยู่ว่าเขาอาจจะดูแบบงี่เง่าไม่มีเหตุผลบ้างในสำหรับสายตาของคุณแต่จริงๆอ่ะเขาก็ยังรักคุณแหละเขาก็ยังชอบคุณแหละแต่บางทีแล้วอ่ะตัวคุณเองอาจจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะดูละเลยกับเขาหรือเราอาจจะมีความรู้สึกมีโลกส่วนตัวหรือมีในลักษณะของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ safe zone ตัวเองอะไรใดๆมันเลยทำให้มีความรู้สึกว่าเขาไม่เข้าใจเรา และเราก็ไม่ได้บอกเขาทั้งหมดในสิ่งที่คุณกำลังทำคุณกำลังคิดอะไรแบบนี้เป็นต้นเพราะบางทีเขาใส่อารมณ์มาคุณก็ใส่อารมณ์กลับมันก็เลยทำให้เหมือนกับความรักความสัมพันธ์มันไปต่อลำบากมันก็เลยมีแต่การแบบมีปัญหาแบบนี้นะครับห้าไม้เนี่ยมันก็คือเหมือนการบูชายัญนั่นแหละคือแบบกลายเป็นสงครามในเรื่องของความคิดกันสงครามในเรื่องของความรู้สึกก็เลยกลายเป็นความผิดหวังเกิดขึ้นแบบนี้เป็นต้นแล้วมีไพ่ The Lover เกิดขึ้นด้วยเขามีความรู้สึกว่าบางทีคุณอาจจะรักเผื่อเลือกบางทีคุณอาจจะรักแบบ เขาเรียกดีละเหมือนรักเขาเผื่อเลือกอะถ้าเกิดคุณยังรักเขาอยู่เขาอาจจะคิดแนวนี้ก็ได้เนาะแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้รักเผื่อเลือกก็แปลว่ามันอาจจะมี third party อะไรแบบเนี้ยในเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามาแทรกแซงในเรื่องของความสัมพันธ์อันเนี้ยเราไม่รู้หรอกว่ามันจริงไหมตัวคุณเองเท่านั้นที่จะตอบได้แต่ในใจของเขาอ่ะมีความรู้สึกที่ฟุ้งซ่านไปจนถึงเรื่องแบบนี้แล้วนะครับแสดงว่าตัวเราเองเนี่ยต้องพยายามชัดเจนกับเขาแล้วหรือพยายามที่เราต้องติดต่อต้องสื่อสารต้องคุยกันถ้าคุณยังรักเขาคุณยังแคร์เขาคุณก็ต้องพยายามติดต่อพยายามสื่อสารแต่ถ้าเกิดตัวเราเองไม่ได้รักไม่ได้ชอบเขาแล้วเราก็ต้องพยายามชัดเจนด้วยว่า เราอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วกับในเรื่องของความสัมพันธ์ คุณก็ต้องหาเหตุผลดีๆ ที่จะต้องไปคุยกับเขานะครับ แต่ยังไงก็ต้องค่อยๆประคับประคองไปหรือคุยกันไปนะครับ ไม่ใช่แบบอยู่ๆก็หายไป อยู่ๆก็ตัดไปเลย หรือพยายามโกหกในบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะไม่จริงอะไรแบบนั้นนะ อันนี้ก็ต้องพยายามไปดูเอาว่าตกลงแล้วเราต้องมีอะไรดีๆที่ต้องพูดหรือแก้ต่าง หรือแก้ไขสถานการณ์ใดๆ ให้เขามีความรู้สึกที่ดีกับเรา แต่ถ้าเรายังรักอยู่ ถ้าเรายังมีความรู้สึกในเรื่องของความสัมพันธ์อยู่ กับในเรื่องของ relationship คุณก็ต้องพยายาม อ่า เขาเรียกอะไรดีล่ะ เหมือนชัดเจน แล้วก็ซื่อสัตย์กับในเรื่องของความสัมพันธ์ คุณก็ต้องไปเคลียร์ให้มันชัดเจน มีไพ่แบบนี้นะครับ judgment เขายังรอให้คุณเคลียร์อยู่นะ อืม เขายังรอให้คุณเคลียร์อยู่นะ บางทีเนี่ยรู้ไหมครับว่าบางคนเนี่ยมี negative ติดตัวไปแม้กระทั่งแบบความสัมพันธ์มันจบแล้วอะ แต่คนมาปรึกษาน่ะนะครับ เขายังบอกว่าเขายังคาใจอยู่เลยนะ ผมก็ยังแบบฟังแล้วก็อึ้งอยู่ว่าแบบ อืม ในเมื่อมันจบไปแล้ว แต่เขายังคาใจอยู่เลย เพราะว่าเขาบอกว่าการที่เราจบกันไปอ่ะ บางทีอ่ะ เราอาจจะไม่ได้บอกเลิกเขาไง แต่ต่างคนต่างหายไปเลย หรือบางทีอ่ะ มันเป็นลักษณะของอารมณ์อ่ะ ที่แบบ พูดออกไป โดยที่อาจจะแบบไม่ถนอมน้ำใจกัน คือตอนทะเลาะกันอ่ะ พูดได้ทุกอย่าง ถูกไหม แต่จริงๆไม่ได้อยากเลิกไง แต่ว่ามันต้องทะเลาะกันไง มันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าเขายังเซนซิทีฟอยู่กับเรื่องประมาณนี้นะครับ เหมือนเขายังปลดปล่อยความรู้สึกในสิ่งต่างๆไม่ได้ เพราะเขายิ่งเป็น negative แบบเนี้ยนะครับ เขาเลยยังมีความรู้สึกว่าอยากให้คุณอะเคลียร์หรือชัดเจนกับเขาอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ แต่บางคนก็อาจจะมีความรู้สึกว่า ก็ชัดเจนไปแล้วนะ เคลียร์ไปแล้วนะ แต่เขาอาจจะไม่เคลียร์เองหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะ คือมันก็พูดยาก เพราะ เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ เราไม่สามารถตอบใครได้ ตัวคุณเองเท่านั้นที่ต้องตอบใจตัวเอง แล้วก็ตอบเขานะครับ อันนี้มันเป็นสิ่งที่คุณกับเขาต้องติดต่อต้องสื่อสารกันนะ อันนี้เราก็ต้องพยายามเข้าใจด้วยว่าบางสิ่งบางอย่างอ่ะ การที่เรากับเขารักกันมา มันก็ต้องให้เวลาต่อการที่ต้องทำใจด้วยนิดหนึ่งเนาะ เราก็ต้องเข้าใจในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกบ้างนะครับ มันก็อาจจะดูแบบอืม เนกาทีฟเยอะหน่อย นอยเยอะหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ กับในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่ถ้าเกิดตัวคุณเองนะครับ ยังรักเขาอยู่ ยังมีความรู้สึกที่ดีกับเขาอยู่ เราก็ควรที่จะพยายามเคลียร์ แล้วก็อารุ่มอร่วยกันชัดเจนกับในเรื่องของความสัมพันธ์ ลองติดต่อไปนะครับ ลองคุยกับเขาดูอีกครั้งหนึ่ง แปดไม้คือการส่งข้อความ การคุยกันนะครับ The Temperance หมายถึงการ เปลี่ยนแปลงหมายถึงการที่เราอาจจะต้องกลับไปคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งเคลียร์กับเขาอีกครั้งหนึ่งมันน่าจะทำให้ทุกอย่างดูโอเคกว่านี้เคลียร์กว่านี้ก็ได้เช่นกันนะครับลองใช้เหตุผลต่อการเคลียร์ดูก่อนบางทีการที่คุณกับเขาอ่ะเคยเคลียร์กันมาครั้งที่แล้วมันอาจจะเป็นในเรื่องของความผิดพลาดหรือมันอาจจะเป็นแบบอย่างที่บอกแหละว่าจริงๆก็ยังรักกันอยู่แต่ เราอาจจะแบบ พูดพูดบางสิ่งบางอย่างไปโดยที่ไม่ถนอมน้ำใจนะครับบางคนอาจจะแบบอีโก้ใส่กลับว่าแบบก็ตอนนั้นเธอบอกเลิกฉันเองแล้วจะมาเคลียร์อะไรอีกในสำหรับบางคนอาจจะคิดแบบนี้ แต่ในฐานะคนกลางอย่างผมเนี่ยที่ที่ฟังของคนทั้งคือคือฟังฟังจากสิ่งที่เขาเล่านะผมไม่แน่ใจหรอกว่าเขาจะเล่าแล้วมันมันตรงแค่ไหนหรือไม่ยังไงแต่เขาจะพูดความจริงหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเพราะผมไม่ได้ฟังเหตุผลจากคุณนะครับคือเราไม่ได้ฟังของคนทั้งสองฝั่งแต่ผมอยากจะบอกว่าบางทีแล้วอ่ะจากการที่ผมตกผลึกจากการเป็น ที่ปรึกษาหรือนักพยากรณ์เนี่ยอยากจะบอกว่าบางทีอ่ะคุณกับเขาอ่ะก็แค่ใช้อารมณ์ต่อกัน ก็อย่างที่บอกอ่ะ เอาชนะกันฟาดฟันกันอาจจะยังรักกันอยู่แหละแต่ทำเป็นเหมือนแบบปากแข็งอ่ะหรือทำเป็นเหมือนอีโก้อ่ะทำเป็นเหมือนไม่รักอ่ะ ไล่เขาเปล่าเปล่าเปล่าแต่ในใจน่ะยังแบบ ยังรู้สึกว่าอย่าไปนะอย่าไปนะอะไรประมาณเนี้ยแต่ไล่เขาไปแต่ไล่ไล่เราไปแบบนั้นนะดังนั้นเนี่ยคือเราก็ต้องใจเย็นลองคุยดูก่อนลองดูก่อนว่าเขาจะยังยังไงถ้าเขาใจเย็นลงเขาโอเคลงเขาอาจจะตอบในอีกแบบหนึ่งก็ได้อันนี้มันเป็นสิ่งที่ว่าเราก็ต้องแบบ ลองให้อภัยดูไหมหรือยังไงอันนี้เราก็ต้องไปตัดสินใจแล้วลองคิดดูก่อนทบทวนดูก่อนนะถ้าคุณ ยังอยากให้ เขานะครับรักหรือยังแบบกลับมาเป็นเหมือนเดิมถ้าคุณยังคิดเหมือนเขาอ่ะมันยังต่อติดกันได้ไม่ยากหรอกแต่ถ้าคุณไม่ได้คิดแบบเขาแล้วอ่ะ ก็อย่างน้อยก็ สงสารเขาในลักษณะที่ว่าไปเคลียร์กับเขาให้มันชัดเจนกว่านี้ก็ได้เพื่อให้มันจะได้ไม่ค้างคาใจกันมันก็น่าจะดีกว่านี้แต่ถ้าเกิดบางคนแบบอีโก้จัดมากมีความรู้สึกแบบโอ้เขาทำกับเราไว้มากทำไมฉันต้องเคลียร์สมควรแล้วที่เขาจะได้รับบทเรียนแบบนั้นแบบนี้อะไรแบบนี้นะครับอันนี้มันก็เรื่องส่วนตัวของคุณเนาะเพราะมันเป็นความรักของคุณแต่เราก็แค่แนะนำตามสถานการณ์แล้วแต่รูปแบบของคนอันนี้เราไม่ตัดสินใครทั้งนั้นอยู่ที่ว่าตัวคุณเองต้องตัดสินใจเองนะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะ ไพ่บอกว่าถ้าเราจะเคลียร์มันก็จะเคลียร์ลงตัวนะครับมันก็มีโอกาสที่จะยังกลับมาคืนดีกันได้เนาะประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับไพ่เนี่ยยังขึ้นในลักษณะที่ว่าเป็นแปดเหรียญกับในเรื่องของเด็กถือเหรียญเนาะ สองใบสุดท้ายเนี่ยแปลว่าเราคงต้องประคับประคองกันไปคุยกันไปเก็บเล็กผสมน้อยนะครับหรือพยายามทำหน้าที่ของเราไปเรื่อยๆถ้าเรากับเขายังอยู่ด้วยกันนะครับแต่แค่แบบมีปัญหากันทะเลาะกันไม่เข้าใจกันเนกาทีฟต่อกันนะครับอย่างที่บอกว่าต่อให้มันจริงหรือไม่จริงก็ช่างกับในเรื่องของความสัมพันธ์สิ่งที่คุณควรทำคือเราควรทำหน้าที่นะครับไปเรื่อยๆกับในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรที่มันไม่ชัดเจนมันก็จะต้องชัดเจนในสักวันหนึ่งแหละอยู่ที่ว่าตัวเราเองอ่ะต้องสะกดข่มใจตัวเองให้ได้ปรับและเรียนรู้กันให้ได้มี passion ต่อกันก็ต้องพยายามแสดงออกต่อกันนะครับมันถึงจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นไปต่อได้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันยังพอมีโอกาสที่เรากับเขายังจะคืนดีกันได้ปรับความเข้าใจกันได้บ้างนะครับอย่างที่บอกเนาะเพราะมันมีไพ่ The Temperance เนาะแล้วก็เป็นไพ่แบบนี้ มันหมายถึงไพ่ของการเคลียร์ปัญหาไพ่ของการปรับเปลี่ยนการจูนการปรับการเข้าใจกันนะครับเพราะว่าความรักความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาเนี่ยเราก็ต้องพยายามเคลียร์ให้มันชัดเจนเนาะเพราะถ้าเกิดเรายังรักเขาเราก็เคลียร์ให้มันชัดเจนซะทุกอย่างมันจะได้จบแต่ถ้าเกิดเรายังไม่ปรับไม่เคลียร์เรายังมีความรู้สึกว่า อืม มันคงเป็นอะไรที่ที่เรายังตัดสินใจไม่ได้อันนี้ก็ค่อยๆตัดสินใจไปเนาะไม่เป็นไรเราก็แค่ให้ พยายามอย่าจุดประเด็นกับแก้ไขปัญหาด้วยการแบบ การใช้ อารมณ์แล้วกันประมาณนี้มันก็น่าจะไม่มีอะไรที่เลวร้ายมากกว่านี้นะครับอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราต้องพยายามลองปรับและลองจูนกันดูค่อยๆประคับประคองกันไปคุยกันโดยมีสติมีเหตุมีผลนะครับอย่าใช้อารมณ์แล้วก็อย่าเนกาทีฟเกินไปปัญหาสิ่งต่างๆมันน่าจะหาทางออกได้มากกว่านี้ก็ได้เช่นกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ